ไก่
เอาดังๆอะไร นี่อะไร
ขอ จอไก่
เนี่ย
เป็ด
ฮะ
พี่
อือหือเนี่ย
ไฟ
อื้อหือนี่อะไรนะ นี่อะไร
ไฟ
ควาย เนี่ย
ชง
คน เนี่ย
ทัง
คนละครั้ง
โอ้ยเก่ง
เนี่ย นี่อะไร เฮ้ นี่ดูพ่อก่อนดิดูการ์ตูนอีกแล้ว นี่อะไรนี่ นี่อะไร
ทำหน้าไงทำหน้าไง
นี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวบอกพ่อก่อนนี่อะไร
ผ้า
เออรู้แล้วเนี่ย
ตูนเหรอ
ตา ลอย
อร่อยไหม ไหนใครชื่อโมเดลยกมือก่อน โมเดลอ่ะคนไหนวะโมเดลอ่ะ
คนไหนโมเดล คนไหนโมเดล
หนุ่ม
รู้แล้วอ๋อหนมหนมอร่อยปะล่ะ
ไป
อร่อย อันนี้อะไร
อู
เนี่ย
จัง
จานอ่ะเนี่ย
ชิม
ชิงอ่ะเนี่ย
โอ้
ช้าง
ช้างอ่ะเนี่ย
โช
โซ่โอ้โหเนี่ย
อืม
ไม้
อ้าวชอกระเชยไม้อ่ะเนี่ย
หญิง
หญิงอ่ะหญิงอ่ะเนี่ย
จัก
ทอชดา เนี่ย
ตัก
อ๋อตะตากเนี่ย
เอาสลับกัน
เนี่ยนี่
ถัง
ทอฐานอ่ะเนี่ย
โท
โทโอ้โหทอมุนโทเนี่ยนี่ดู
ปลา
เออรู้แล้วต้นปลานี่ดูพ่อชี้ก่อน
ปลา
เรียงสิลูกเรียงเรียง
นี่ดูที่พ่อชี้ก่อน
พึ่ง
โอ้รู้แล้วรู้แล้วพึ่งอันนี้อะไร นี่
เสือ
เออเสือเอาชี้เสืออ่ะชี้เองเลยอ่ะ
เสือ ฟัง
ฟันเออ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 
เต่า
เต่าอ่ะอะไรอีก
เรียงสิลูก
เต่า
เต่าแล้วอะไร
เต่า
นี่อะไร หมาเปล่า
หมา
เนี่ย
ผู้
นี่อะไรถุง
ถง ถุง
เนี่ย จับหัวชี้อ่ะฮูกอ๋อฮูกฮูกอ่ะหอนกฮูก
นี่
เนี่ย
นับเลขดีกว่านับเลข
ชื่อเรื่อง
เนี่ยนี่ดูพ่อชี้อะไรนี่
หนู
หนูอันเนี้ย
ยิง
ไม่ใช่เนี่ยลิงออลิงตรงนี้เออเออเออลิงนี่อ่ะชี้ละพอชี้นี่อะไร
ชา
ฮะ
ชา
ชาติ
ชาเอาธง พูดดิธง มึนมึน
เรือ
นับเลขดีกว่านับเลขดีกว่าแม่ว่า
เอ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่อะไร นี่อะไรดูมือพ่อดิมันดูการ์ตูนอีกละ